Passion ที่มีอยู่ทุกวันนี้ ความขยันความเพียรเนี่ยทำให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ขอให้มีสิ่งตรงนี้นะครับ รักน้องๆนะครับ
รักพี่เหมือนกันค่ะ
ครับ ไปกินเหล้าไป นะครับผมก้อยเกาหลีครับยุเกะคล้ายๆกับของอีสานแต่ของเขาจะใส่ไข่แดงแล้วเขาจะกินกับผลไม้ที่เรียกว่าแพรก้อยเกาหลียุเกะ นี่คือแบบถามแบบโง่ๆเลยนะ ใน part นี่คือพี่เป็นคนให้พรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้
ออฟฟิศพี่คนรดน้ำหัวเขาเป็นคนให้พรกูกูก็งงสรุปกูคนให้พรนะไหนครับ
จริงๆแล้วมันการรดน้ำดำหัวนี่มาจาก แอล เอ นะฮะพี่
ที่อเมริกาเหรอ
ร้อยเอ็ดครับพี่
ก็จะทำกับคนแก่เท่านั้น
มามามาครับพี่
นอพี่เอิร์ธนะครับตัวแข็งแรงมีความสุขเยอะๆนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นมานะนะครับ ที่จะเจอกับอุปสรรคแล้วก็สามารถที่จะมี mindset ที่บวกที่สามารถฝ่าฟันมันไปได้ตลอดนะครับขอให้ passion ที่มีอยู่ทุกวันนี้ ความขยันความเพียรเนี่ยทำให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ขอให้มีสิ่งตรงนี้นะครับรักน้องๆนะครับ
รักพี่เหมือนกันค่ะ
ครับไปกินเหล้าไป
ขอให้พี่ภูมิสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
ประเพณีจริงๆอ่ะผู้ใหญ่พอพอรับน้ำเสร็จเขาจะเอามาสลิดสลิดใส่หัวลูก
อ๋อ ครับเฮงเฮงรวยรวยก็ขออวยพรให้นุชซี่นะครับเป็นเด็กที่ดี ใจดีนะครับ ผมเจอแต่สังคมที่ดีๆ คนที่รักใคร่นะครับ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในปีนี้ ควบคุมเรื่องของสติอารมณ์ได้
<laughs> ส่วนตัว
ฮะ ใช่ก็อยากให้นุชแบบขยันกล้าที่จะเจอกับอุปสรรคกล้าที่จะเจอกับคอมเมนต์ที่มันเป็นในเชิงลบ มองในแง่ที่ดีว่ามันสามารถที่จะสอนอะไรให้เราได้บ้างขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับนุชซี่
ขอบคุณอันนี้คืออัดอั้นมานานก็เลยได้โอกาสได้พูดเลย
รู้สึกว่ายาวเป็นพิเศษ
ไปไป
โอ้ย นั่งนี่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้กลัวเลยนะกลัวสองเรื่องหนึ่งคือกลัวแก่และสองเอ่อคิดคำอวยพรไม่ออก
อ๋อได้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 
ขอให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
ครับ
แล้วก็ขอให้หนังแบบปัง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 แล้วก็เพจแบบปังสุดๆไปเลยค่ะ
ลูกหลานเขาจะมีแบบเหมือนแบบเป็นของแทนใจอ่ะเออเป็นของแทนใจที่แบบผู้มีพระคุณทำให้อะไรเงี้ยปัจจัยที่พวกผมเก็บมาทั้งชีวิตเป็นตังสดพี่เปิดดูจำนวนเอาแล้วกันครับพี่
มันเป็นใช่
เฮ้ยเป็นเงินด้วยเหรอโอ้ทำไมเอาตังค์มาให้อ่ะ
พี่ให้พวกผมเยอะมากแล้วผมก็ให้พวกพี่น้อยมากๆสี่พัน
โอ้โหจะได้สี่พันนะสี่พันกีบ
สี่พันบาท เยี่ยม
จริงๆไม่หาแบงค์แสนครับพอดีแรกไม่ทันครับพี่
ไปกินเหล้ากั
ไป
น
นะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะทำให้กินนะครับ อันนี้เป็นก้อยเกาหลีครับยุเกะ ก็คล้ายๆกับของอีสานแต่ของเขาจะใส่ไข่แดงแล้วเขาจะกินกับผลไม้ที่เขาเรียกว่าแพรของเขาจะแบบหวานๆแล้วกินกับแพรแล้วสดชื่น
กินกินคู่เลยใช่ไหมครับพี่ เรียนแบบพี่ผม
ได้
รูดไปแล้ว
ได้ทุกดอก
นะอร่อยนะ
โอ้ยดีดีดีพี่
พี่ว่าพี่ว่าอร่อยมากเลย มันเหมือนแอปเปิ้ลเลย
มันออกหวานหวาน
มันไม่เหมือนของคาวเหมือนของหวานนะ
มันหวาน
เป็นกับแกล้มที่แบบ ไม่อ้วนดีต่อสุขภาพกินกับ work ก้อยเกาหลียุเกะเรามาตั้งไงว่าเดี๋ยวพอพี่ตั้มขึ้นมาเขาจะพูดว่าอะไรก่อน
ยังไม่รู้เลย เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคนไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครแพ้หมดแก้วนะใครแพ้หมดแก้ว
ตอนนู้นสวัสดีครับทุกคน
เอาเดี๋ยวเอา ตีแล้วนึกว่าใช่
คิดจังหวะนรกมากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย ว่าสาตั้มเข้ามาเนี่ยจะพูดอะไรก่อน เอาคนที่ผิดกินครับ
อะไรวะ อย่างนี้ก็เป็นคอนเทนต์ได้
ไปค่ะ
content creator ตัวจริงเลย
จริงๆคืออยากกินนั่นเอง
อ่าไปครับ โอ้โห
มันที่ห้า
ขาเลยขาให้พี่โน่